คนเขมรฮึกเหิม ขู่เผาสถานทูตไทยประจำกรุงพนมเปญ บอกให้เอาเหตุการณ์ครั้งก่อนเป็นบทเรียน สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องดูคอมเมนต์นะครับ เรื่องราวในวันนี้ครับ จะเป็นเรื่องราวดราม่าในช่วงนี้ก็คือ ปัญหาในการจัดประกวด มิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนล ที่ยกเลิกการจัดที่ประเทศกัมพูชา เนื่องจากทางกัมพูชา ไม่สามารถจัดงานประกวดได้ตามมาตรฐาน และยังมีปัญหายิบย่อยอีกมากมาย ยังไม่รวมการข่มขู่ทีมงานไทยด้วยนะครับ หลังจากเหตุการณ์นี้ก็ทำให้ชาวเขมร ออกมาแสดงความไม่พอใจ ในสื่อโซเชียลมีเดีย จากประเด็นนี้ก็ได้มีคลิปหนึ่งนะครับ ที่เพจของชาวเขมรได้นำมาโพสต์ไว้ ซึ่งในโพสต์นี้เป็นที่สนใจของชาวเขมรอย่างมาก ได้มีการแสดงความคิดเห็นไปกว่า สองพัน กว่าคอมเมนต์ และแชร์ไปกว่า แปดพัน การแชร์ เนื้อหาของคลิปสรุปสั้นๆ คือ สถานทูตไทยประจำกรุงพนมเปญ ได้ส่งหนังสือให้สำนักข่าวในประเทศไทย ให้ลงข่าวอย่างระมัดระวัง เกี่ยวกับประเด็นการจัดการประกวด มิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนล แต่ประเด็นที่น่าสนใจคือ ชาวเขมรที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นในโพสต์นี้ ต่างแสดงความคิดเห็นข่มขู่ไทยว่า จะเผาสถานทูตไทยประจำกรุงพนมเปญ เรียกร้องให้เจ้าของลิขสิทธิ์ มิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนล ออกมาขอโทษชาวเขมร และประเทศกัมพูชาครับ บางคนก็อ้างถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีต ที่ดาราไทยเคยเป็นสาเหตุทำให้ สถานทูตไทยประจำกรุงพนมเปญถูกเผา เพราะดาราไทยดูถูกเขมรและกล่าวว่า อังกอร์วัดเป็นของประเทศไทย เหตุการณ์เผาสถานทูตไทยในกัมพูชานะครับ เกิดขึ้นในวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ซึ่งสร้างความเสียหายให้กับสถานทูตไทยอย่างมาก แต่หลังจากนั้นในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบหก รัฐบาลกัมพูชาจ่ายเงิน หก ล้านเหรียญสหรัฐ เป็นค่าชดเชยสำหรับสถานทูตไทยที่ถูกทำลาย คนเขมรบางคนก็ออกมาเรียกร้องให้แบนสินค้าไทย แต่ผมก็เห็นบอกว่าจะแบนหลายครั้งแล้วนะครับ แต่ยังแบนไม่ได้สักที หลังจากนี้นะครับ เราไปรับฟังความคิดเห็นของชาวเขมรกันครับ แต่ต้องแจ้งก่อนนะครับ ความคิดเห็นนี้เป็นเพียง ความคิดเห็นบางส่วน ไม่ใช่ความคิดเห็นของคนทั้งประเทศนะครับ เราไปเริ่มที่คอมเมนต์แรกกันเลยครับ คอมเมนต์แรกนะครับ วิงวอนและเชิญชวนพี่น้องชาวเขมรทุกคน ไปร่วมกันเผาสถานทูตไทย ประจำกรุงพนมเปญกันเถอะ และขอให้พี่น้องแรงงานเขมร ที่อยู่ในประเทศไทยกลับด้วย คนเขมรกับคนไทย ไม่จำเป็นต้องมีความสัมพันธ์กันอีกต่อไป คอมเมนต์ต่อมาครับ มันเป็นเวรกรรมของคนเขมรที่มีบ้านอยู่ติดกับคนไทย ดังนั้นการตอบโต้จำเป็นต้องใช้ยาแรง ตาต่อตาฟันต่อฟัน เมื่อคนไทยเผาบ้านเราด้วยคำพูด เราก็ต้องเผาบ้านคนไทยด้วยไฟ สถานทูตไทยประจำกรุงพนมเปญระวังด้วย คอมเมนต์ต่อมาครับ มันมีอยู่สองทางเลือก ให้กับสถานทูตไทยประจำกรุงพนมเปญ ถ้าคนไทยไม่ออกมาขอโทษ คนเขมรและประเทศกัมพูชา หนึ่ง ปิดสถานทูตไทยประจำกรุงพนมเปญโดยคนไทย สอง ปิดสถานทูตไทยประจำกรุงพนมเปญโดยคนเขมร คอมเมนต์ต่อมาครับ เรื่องนี้เป็นแค่ปัญหาของบริษัทเอกชน ทั้งสองประเทศที่ร่วมงานกันไม่ได้ แต่คนไทยทำให้กลายเป็นความขัดแย้ง ระหว่างประเทศไปแล้ว เมื่อต้องการอย่างนี้ คนเขมรก็จัดให้ เผาสถานทูตไทยประจำกรุงพนมเปญอีกครั้งดีไหม คอมเมนต์ต่อมาครับ ขอร้องคนไทยอย่าล้อเล่นกับประเทศกัมพูชา เพราะคนเขมรไม่สนุกด้วย ไม่รักไม่ชอบประเทศกัมพูชาก็ไม่ว่า แต่อย่ามาดูถูกเหยียดหยามได้ค่า คนเขมรผ่านสงครามมาหลายชั่วอายุคน เป็นห่วงแต่คนไทย ที่ไม่เคยผ่านสงคราม คอมเมนต์ต่อมาครับ ไม่ต้องเรียกร้องความรับผิดชอบจากคนไทย ให้ขอโทษคนเขมรและประเทศกัมพูชา เพราะยังไงก็เป็นไปไม่ได้ มีสิ่งเดียวที่คนเขมรจะตอบโต้ การกระทำของคนไทยได้คือ การเผาสถานทูตไทย ประจำกรุงพนมเปญเป็นครั้งที่สองเท่านั้น คอมเมนต์ต่อมาครับ หวังว่าคนไทยคงจำเหตุการณ์มอร์นิ่งสตาร์ได้ ฉันก็เป็นหนึ่งในคนที่บุกเข้าไปสถานทูตไทย ประจำกรุงพนมเปญทุบทำลายและเผาไม่เหลือซาก คนไทยน่าจะรู้จักนิสัยคนเขมรเป็นอย่างดี ถ้าไม่เชื่อจะลองอีกครั้งก็ได้ มีอีกคนมาตอบคอมเมนต์นี้ครับ เหตุการณ์มอร์นิ่งสตาร์ต้นเหตุก็มาจากนางเอกละครไทยดาวพระศุกร์ที่ปากไม่ดีเหมือนกันอ้างว่า อังกอร์วัดเป็นของคนไทย ไม่ใช่ของคนเขมร วันนั้นฉันจำได้ดีเพราะก็เป็นคนหนึ่ง ที่บุกเข้าไปสถานทูตไทยประจำกรุงพนมเปญด้วย คอมเมนต์ต่อมาครับ ตลอดเวลาที่ผ่านมา กัมพูชาไม่เคยสร้างความขัดแย้งกับประเทศเพื่อนบ้าน มีแต่ประเทศเพื่อนบ้าน ที่หาแต่ความขัดแย้งมาให้กัมพูชา โดยเฉพาะประเทศไทย ที่สรรหาความขัดแย้งได้ทุกเรื่อง ครั้งนี้แรงมาก อาจมีการเผาสถานทูตไทย คอมเมนต์ต่อมาครับ มาตรการแรกที่คนเขมรจะทำ ถ้าไม่มีการขอโทษคนเขมร และประเทศกัมพูชา คือการบอยคอตสินค้าไทยทุกชนิด ส่วนมาตรการที่สอง คนเขมรจะร่วมกันเดินไปที่สถานทูตไทย ประจำกรุงพนมเปญ คิดเอาว่าจะเกิดอะไรขึ้น ทุบทำลายหรือเผาทิ้งดีล่ะ แล้วก็มีอีกคนมาคอมเมนต์ต่อว่า นอกจากจะบอยคอตสินค้าแล้ว ก็ต้องเรียกแรงงานเขมรที่อยู่ในประเทศไทยกลับด้วย สุดท้ายถ้าคนไทยยังไม่ออกมาแสดงความรับผิดชอบใดๆ ก็ต้องใช้มาตรการขั้นเด็ดขาด เหมือนกับเหตุการณ์ Morning Star คอมเมนต์ต่อมาครับ คนไทยกับคนเวียด ชอบดูถูกเหยียดหยามด้อยค่าคนเขมร เพราะสมัยอดีตสองประเทศนี้ ตกเป็นเมืองขึ้นของอาณาจักรของโบราณ บรรพบุรุษของคนเขมร ดังนั้นพวกเขาจึงพยายาม รบปมด้อยของบรรพบุรุษตัวเอง คอมเมนต์ต่อมาครับ กี่ครั้งแล้วที่คนไทยทำกับคนเขมรอย่างนี้ รัฐบาลกัมพูชาต้องมีมาตรการแรงๆ เพื่อไม่ให้คนไทยย่ามใจไปมากกว่านี้ อย่ากังวลเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างประเทศให้มันมากนัก สถานทูตไทยก็เผามาแล้วกลัวอะไร คอมเมนต์ต่อมาครับ วอนและขอร้องชาวเขมรเพื่อนร่วมชาติ อย่ายกระดับเรื่องนี้ ให้เป็นความขัดแย้งระหว่างประเทศ เพราะมันเป็นกับดักที่คนไทยวางเอาไว้ การเผาสถานทูตไทยประจำกรุงพนมเปญจะเป็นความชอบธรรมให้ประเทศไทย ใช้กำลังทางทหาร คอมเมนต์ต่อมาครับ ฟังนะคนไทย กัมพูชาเป็นประเทศที่มีประวัติศาสตร์มายาวนาน คนเขมรมีเกียรติและศักดิ์ศรี ไม่ใช่คนไทยจะพูดดูถูก เหยียดหยามด้อยค่ายังไงก็ได้ สงสัยคนไทยอยากให้เกิดเหตุการณ์ เผาสถานทูตไทยประจำกรุงพนมเปญอีกครั้ง คอมเมนต์ต่อมาครับ วอนคนไทยอย่าท้าทาย เดี๋ยวจะหาว่าคนเขมรไม่เตือน รีบออกมาขอโทษคนเขมร และประเทศกัมพูชาต่อสาธารณะ เพราะถ้าเหตุการณ์บานปลายมากกว่านี้ มันจะควบคุมยาก นอกจากจะจบด้วยการเผาอย่างเดียว คอมเมนต์ต่อมาครับ เรื่องนี้รัฐบาลไทยรู้ดีว่า ถ้าคนเขมรยกระดับ ให้เป็นปัญหาระหว่างประเทศ มันจะส่งผลเสียให้กับประเทศไทยมากขนาดไหน ดังนั้นรัฐบาลไทย ควรรีบสั่งให้คนไทย ที่เป็นเจ้าของลิขสิทธิ์มิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนลออกมาขอโทษซะ คอมเมนต์ต่อมาครับ สาเหตุการเผาสถานทูตไทย ประจำกรุงพนมเปญเมื่อหลายปีก่อน ก็เพราะนางเอกละครไทยคนเดียว หวังว่ามันจะไม่กลับมาซ้ำรอย เพราะคนไทยคนเดียวอีกนะ ในฐานะคนที่อยู่ในเหตุการณ์วันนั้น ที่ทำไปก็เพราะความโกรธแค้น คอมเมนต์ต่อมาครับ แนะนำสถานทูตไทยประจำกรุงพนมเปญให้ดำเนินคดีเอาผิด ตามกฎหมายกับคนไทย ที่เป็นเจ้าของลิขสิทธิ์มิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนลในข้อหาหมิ่นประมาทคนเขมรและประเทศกัมพูชา คอมเมนต์ต่อมาครับ สงสัยดาวพระศุกร์จะแทรกสถานทูตไทยประจำกรุงพนมเปญ หวังว่าคงจะไม่ร้อนจนทำให้เหลือแต่ซากเหมือนในอดีต แนะนำคนไทยที่เป็นเจ้าของลิขสิทธิ์มิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนลให้รีบออกมาขอโทษคนเขมร และประเทศกัมพูชาซะ คอมเมนต์ต่อมาครับ สถานทูตไทยประจำกรุงพนมเปญที่ถูกเผาก็เพราะนางเอกละครไทยดาวพระศุกร์ไม่ยอมออกมาขอโทษคนเขมรและประเทศกัมพูชา ถ้าไม่อยากให้สถานทูตไทยถูกเผาอีก ก็รีบออกมาขอโทษซะ แนะนำจากคนที่เคยเผาสถานทูตไทย คอมเมนต์ต่อมาครับ ไม่มีวันที่คนไทยจะขอโทษคนเขมร แม้จะเป็นฝ่ายผิดก็ตาม เพราะคนไทยชอบดูถูกเหยียดหยามด้อยค่าคนเขมรเป็นสันดานอยู่แล้ว จึงไม่รู้สึกละอายใจ ที่ทำกับคนเขมร ดังนั้นต้องเผาไม่ให้เหลือซาก คอมเมนต์ต่อมาครับ หลังจากสถานทูตไทยประจำกรุงพนมเปญถูกเผา คนไทยก็ไม่กล้าพูดดูถูก เหยียดหยามด้อยค่าคนเขมร และประเทศกัมพูชาอยู่หลายปี ดังนั้นครั้งนี้ต้องใช้ยาแรงกับคนไทยอีกครั้ง ต้องเผาสถานทูตไทย คอมเมนต์ต่อมาครับ เหตุการณ์เผาสถานทูตไทย ประจำกรุงพนมเปญในครั้งนั้น ทำให้ชาวโลกมองคนเขมรว่า เป็นคนป่าเถื่อน แต่สำหรับฉันอยู่ในเหตุการณ์ในวันนั้นคิดว่า เป็นการกระทำที่เหมาะสมแล้ว และจะทำอีกครั้งถ้าจำเป็นต้องทำ คอมเมนต์ต่อมาครับ จะเป็นคอมเมนต์สุดท้ายนะครับ สถานทูตไทยประจำกรุงพนมเปญ ควรรีบดำเนินการสั่งให้คนไทย ที่เป็นเจ้าของลิขสิทธิ์มิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนล รีบออกมาขอโทษคนเขมร และประเทศกัมพูชาต่อสาธารณะ ก่อนที่เรื่องมันจะบานปลายไปมากกว่านี้ เนื้อหาในคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไร ฝากไว้ที่ช่องคอมเมนต์ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ช่อง ดูคอมเมนต์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ